เดือนนี้มียอดขายเท่าไหร่ แล้ว เอส เค ยู ไหนฮอตที่สุด ถ้าอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ติดตามได้ที่คลิปนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ขายทุกท่านเข้าสู่รายการ NocNoc News รายการที่จะพาผู้ขายทุกท่านมาอัปเดตข่าวสารใหม่เกี่ยวกับ NocNoc กันค่ะ และก่อนที่เราจะมาอัปเดตกันวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ที่ช่อง NocNoc Seller Academy ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จะชวนผู้ขายทุกท่านมาเช็คประสิทธิภาพร้านค้าด้วยตนเองแบบง่ายๆ เพื่อตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกของร้านค้า อาทิเช่น จี เอ็ม วี ยอดคำสั่งซื้อทั้งหมด จำนวนผู้เข้าชม ยอดคลิกสินค้าลงตะกร้า และยังมีข้อมูลเชิงลึกต่างๆ อีกมากมาย เพื่อให้ผู้ขายได้นำไปวิเคราะห์ และต่อยอดธุรกิจของท่านค่ะ เพียงผู้ขายเข้ามาที่ Seller Center จากนั้นเลือกเมนูร้านค้า และคลิกการวิเคราะห์ธุรกิจ ระบบจะแสดงไฟล์รายงานที่ด้านขวามือ ตั้งแต่เดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปค่ะ โดยผู้ขายสามารถเลือกเดือนที่ต้องการตรวจสอบ และกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ระบบจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ลงในคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปของท่าน ทั้งนี้หากท่านเลือกดาวน์โหลดไฟล์รายงานเป็นเดือนปัจจุบัน ไฟล์รายงานจะแสดงข้อมูลล่าสุดจนถึงวันก่อนหน้าเท่านั้นค่ะ และแน่นอนว่าไฟล์รายงานประจำเดือนนี้ ผู้ขายสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ทั้งข้อมูลเชิงกว้าง คือสรุปยอดขายของทางร้านที่ชีต Report Shop Level และดูข้อมูลเชิงลึก แยกตามราย เอส เค ยู ได้ที่ชีต Report เอส เค ยู Level เป็นยังไงกันบ้างคะ Expert Gate เชื่อว่าไฟล์รายงานประจำเดือนนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ขายในการพัฒนาและต่อยอดธุรกิจของท่าน ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ Expert Gate ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามสาระดีๆกับพวกเราได้ทุกเดือนตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้น Expert Gate จะนำเรื่องอะไรมาอัปเดต อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
NocNoc.